วันหนึ่งนายเรียกข้าพเจ้าเข้าไปในห้องส่วนตัว สั่งให้ทำงานพิมพ์หนังสือพิเศษด่วน ขณะที่กำลังพิมพ์หนังสือ นายบอกข้าพเจ้าว่าจะออกไปทำธุรกิจนอกสถานที่ ให้ข้าพเจ้าอยู่ทำงานในห้องนั้นแต่ผู้เดียว แล้วนายก็ปลดเสื้อออกจากขอแขวนเสื้อมาห้อยไว้ที่ไหล่ แล้วก็เดินออกไป ข้าพเจ้าพิมพ์งานต่อไป ทันใดนั้นก็เหลือบสายตาไปที่ริมประตูทางออกที่นายเพิ่งเดินออกไปเมื่อสักครู่ มีซองหนังบรรจุธนบัตรตกอยู่ ข้าพเจ้ามองเห็นก็เข้าใจทันทีว่าเป็นของนายทำตกไว้ จึงเก็บซองนั้นมาวางไว้บนโต๊ะทำงานของนาย จนกระทั่งบ่ายนายกลับมาเห็นข้าพเจ้ายังนั่งพิมพ์หนังสืออยู่ ก็ถามว่ายังไม่ออกไปหาอาหารรับประทานหรือ ข้าพเจ้ารีบตอบว่า งานพิมพ์หนังสือยังไม่เสร็จก็เลยไล่ให้ข้าพเจ้าออกไปรับประทานอาหารกลางวันเสียก่อนด้วยความเมตตาสงสาร ข้าพเจ้ารีบรับประทานอาหารแล้วก็กลับเข้าไปทำงานต่อ เห็นนายนั่งทำงานอยู่บนโต๊ะของท่าน นายแสดงความข้องใจข้าพเจ้าเก็บซองธนบัตรไว้ให้ และบอกว่าไม่นึกว่าจะได้คืนเพราะเข้าใจว่าตกหายข้างนอกสำนักงาน ทั้งวันนี้ ก็เดินไปในสถานที่หลายแห่งในท้องที่สำเพ็งไม่ทราบว่าจะทำตกที่ไหน จึงเข้าใจว่าสูญหายเสียแล้ว ข้าพเจ้าเพียงแต่รู้สึกสบายใจ ที่ได้ปฏิบัติตนเป็นประโยชน์และซื่อสัตย์ต่อผู้มีพระคุณ ต่อจากนั้นไม่นานโดยมิได้คาดฝันมาก่อนนายได้ป่วยหนักลงอย่างกระทันหัน ข้าพเจ้าได้รับทราบด้วยความกระวนกระวายใจเป็นอย่างยิ่ง ข้าพเจ้าไม่มีความสบายใจเลยเมื่อทราบข่าว พยายามไปถึงบ้าน ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าเยี่ยมได้ เพราะแพทย์ห้ามเยี่ยม และคนในบ้านก็ระมัดระวังไม่ให้ผู้ใดเข้าเยี่ยม หรือทำความรบกวนผู้ป่วยได้ ข้าพเจ้าต้องกลับบ้านด้วยความเป็นห่วงและผิดหวังเกิดวิตกไปหลายอย่างหลายประการว่า ถ้าหากสิ้นนายผู้อารีนี้แล้วข้าพเจ้าคงลำบากแน่ ไม่แต่เรื่องงานยังมีโฉนดที่บ้านยังค้างจำนองอยู่กับท่าน ถ้าผู้ที่รับมรดกจากท่านไม่มีใจเมตตาอารีเหมือนอย่างที่นายมีต่อข้าพเจ้า เขาก็คงจะต้องเร่งให้ไถ่ถอนคืนเป็นแน่ ข้าพเจ้าหนักใจก็เพราะเงินจำนวนที่ยังค้างอยู่อีกหนึ่งนั้น ข้าพเจ้าได้ให้เพื่อนยืมไปส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งคงใช้จ่ายในการป่วยของมารดาบังเกิดเกล้า และการเรียนของน้องๆในยามข้าพเจ้าไปรับใช้ชาติ จึงยังเก็บเงินได้ไม่เท่าใดนักถ้าหากข้าพเจ้าต้องถูกเร่งรัดให้ใช้หนี้ในเวลาเช่นนั้นไม่ทราบว่าจะหันหน้าไปพึ่งใครเพื่อหาเงินก้อนนั้นมาใช้หนี้ วันหนึ่งขณะที่ข้าพเจ้าทำงานอยู่ด้วยความเศร้าใจและคอยสดับตรับฟังอาการของนายอยู่ตลอดเวลา ได้ทราบข่าวว่าอาการของท่านไม่ดีขึ้นเลย ข้าพเจ้ามีความเศร้าหมองและทุกข์ร้อนราวกับว่าบิดาบังเกิดเกล้าของข้าพเจ้ากำลังป่วยหนัก แต่ในขณะที่เฝ้ารอคอยข่าวคราวของนายนั่นเอง มีผู้โทรศัพท์จากบ้านนายสั่งให้ข้าพเจ้ารีบไปเยี่ยมนายเนื่องจากนายต้องการพบตัว ข้าพเจ้าแทบจะโลดออกไปด้วยความดีใจที่จะได้พบนาย เพราะได้เวียนไปเยี่ยมหลายครั้งแล้วก็ไม่ได้พบเลย ในทันทีที่ถึงบ้านนาย มีผู้นำข้าพเจ้าไปในห้องนายนอนป่วย ข้าพเจ้าค่อยๆเดินเข้าไปใกล้เตียงที่ท่านนอน มองเห็นสภาพสังขารของนายที่ถูกโรคภัยเบียดเบียน ชั่วเวลาไม่กี่วันก็รู้สึกว่าพายผอมลงมากจนผิดตา ข้าพเจ้าสงสารจนไม่สามารถกลั้นน้ำตาไว้ได้ ภายในห้องนั้นมีบุคคลอยู่อีกผู้หนึ่งเข้าใจว่าเป็นพยาบาลคอยดูแลอาการ เมื่อนายเห็นข้าพเจ้าเข้าไปหา ก็ยกมือบอกพยาบาลคนนั้นให้ออกไปจากห้องให้เหลืออยู่แต่ข้าพเจ้ากับท่านเพียงสองคนเท่านั้น ต่อจากนั้นนายก็พยายามพูดด้วยเสียงอันแหบแห้งแผ่วเบาให้ข้าพเจ้าหยิบของที่โต๊ะข้างเตียง สังเกตได้ตามมือที่ท่านชี้ไปที่โต๊ะตัวนั้น ที่นั่นเห็นมีซองกระดาษสีน้ำตาลขนาดใหญ่ผนึกครั่งเรียบร้อยเข้าใจว่าข้างในซองนั้นคงจะเป็นเอกสารมากมาย ข้าพเจ้าหยิบขึ้นมาดูก็เห็นหนังสือจ่าหน้าซองถึงตัวข้าพเจ้า ทำให้รู้สึกงงงันอยู่ชั่วครู่ จึงหันไปดูนาย เห็นท่านโบกมือคล้ายกับว่าให้ข้าพเจ้าเอาซองนั้นไป แล้วก็กวักมือให้ข้าพเจ้าเข้าไปใกล้ๆตัวท่าน พลางพูดด้วยเสียงแผ่วเบาว่าเอากลับไปอ่านที่บ้านในนั้นมีจดหมายของนายที่เขียนไว้เมื่อล้มเจ็บใหม่ๆตั้งใจว่าจะให้กับเจ้านานแล้ว ทั้งที่คอยให้มาเยี่ยมก็ไม่เห็นมาสักที ข้าพเจ้าเรียนตอบท่านว่าข้าพเจ้ามาคอยขออนุญาตเข้าเยี่ยมหลายครั้งหลายหนแล้วแต่ไม่ได้รับอนุญาต ในส่วนตัวข้าพเจ้าแล้วสำหรับคำสั่งของนายไม่ว่าการนั้นๆจะยากง่ายประการใด ข้าพเจ้าพลีตนทำให้เพื่อสนองพระเดชพระคุณนายทุกสิ่งทุกอย่าง แม้ชีวิตข้าพเจ้าก็พลีเพื่อนายได้ นายฟังข้าพเจ้าเข้าใจดีไม่กล่าวสิ่งใดเพียงแต่พยักหน้ายิ้มอย่างพอใจ ข้าพเจ้านิ่งพิจารณาเข้าหน้าตลอดสังขารเรือนร่างของนายแล้วรู้สึกสงสารจับใจ และคิดว่าหากสามารถรับความเจ็บป่วยทรมานมาเป็นของข้าพเจ้าได้เองแล้ว ก็เต็มใจอย่างที่สุดที่จะรับมาเสียเอง เพื่อมิให้ท่านต้องทุกข์ทรมานกายอย่างที่แลเห็นอยู่ ทันใดนั้นแพทย์ใหญ่ประจำตัวเข้ามาในห้อง มีสีหน้าแสดงว่าไม่พอใจในการข้าพเจ้าเข้ามารบกวนผู้ป่วย เป็นการฝืนคำสั่งของแพทย์ นายแลเห็นกิริยาของนายแพทย์เช่นนั้น ก็บอกว่าท่านต้องการพบข้าพเจ้าเป็นพิเศษ สีหน้าของนายแพทย์จึงคลายความเครียดลง ข้าพเจ้าจึงต้องกราบลานายด้วยความอาลัยและเป็นห่วงอย่างยิ่ง เมื่อกลับถึงบ้านก็นำซองนั้นมาเปิดดู นึกสงสัยว่าในนั้นจะมีเรื่องสำคัญอย่างใดเกี่ยวกับตัวข้าพเจ้าบ้าง ความคิดข้าพเจ้ากำลังวิตกกังวลอยู่กับการป่วยไข้ของนาย เกี่ยวกับการงานบ้าง ทำให้นั่งซึมมองดูซองนั้นด้วยความรู้สึกเลื่อนลอยเป็นครู่ใหญ่ แล้วข้าพเจ้าก็ตกตะลึงไปชั่วขณะ เมื่อเปิดซองออก ในนั้นมีธนบัตรเป็นจำนวนมาก พร้อมด้วยโฉนดที่ดิน และใบสัญญาเงินกู้ที่ข้าพเจ้าทำไว้กับนาย เมื่อยังรับราชการอยู่ นอกนั้นยังมีจดหมายสอดอยู่อีกหนึ่งฉบับ เมื่อค่อยคลายความตื่นเต้นลงบ้างแล้ว ก็เก็บธนบัตรและใบโฉนดไว้ในซองใหญ่ตามเดิม เปิดซองจดหมายของนายออกอ่านทันที ในจดหมายมีใจความสำคัญบางตอน ซึ่งข้าพเจ้าคัดเลือกมาเสนอ ที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้อ่าน ก่อนอื่น ฉันขอมอบโฉนดที่ดิน สัญญาเงินกู้ พร้อมทั้งดอกเบี้ยและเงินต้น ที่เธอได้นำมามอบต่อฉัน คืนให้เธอเป็นกรรมสิทธิ์ของเธอ ฉะนั้นตั้งแต่บัดนี้ไม่มีหนี้สินเกี่ยวกัน และไม่มีข้อผูกมัดระหว่างกันด้วยเรื่องเงินกู้และที่ดิน พร้อมด้วยบ้านของเธอกับฉันต่อไป ฉันคิดว่าเธอคงแปลกใจ จึงขอให้เธอทราบไว้ว่าสิ่งต่างๆที่เธอเห็นอยู่นั้น เป็นรางวัลความดีที่เธอได้ประพฤติปฏิบัติ ฉันขอชมว่าเธอมีคุณลักษณะเป็นลูกที่ดีของมารดา เป็นพี่ที่ดีของน้องๆ เป็นคนงานที่ดีของนายจ้าง และก็เป็นมิตรที่ดีของเพื่อนฝูงทั่วไป การที่ฉันยกย่องว่าเธอเป็นลูกที่ดีของมารดานั้น เพราะฉันได้ทราบว่าเธอเป็นผู้มีความเคารพ ความกตัญญูต่อพระคุณของมารดาบังเกิดเกล้า เมื่อยามที่มารดาป่วยไข้ได้ความทุกข์ เธอก็ได้ทำหน้าที่ของเธอเยี่ยงบุตรที่ดี ไม่ทอดทิ้งห่างไกล คอยดูแลด้วยความห่วงใย อยู่พยาบาลรักษาจนสุดกำลัง สำหรับความเป็นพี่ที่ดีของน้องๆนั้น เธอก็ได้ทำตนเป็นผู้คุ้มครองสอดส่องดูแลทุกสุข ให้คำแนะนำและก็ส่งเสริมให้ได้เล่าเรียนวิชาความรู้ คอยช่วยเหลือเป็นกำลังใจในการศึกษา ด้วยความรักใคร่เอ็นดูน้องอย่างดีตลอดมา สำหรับประการที่เธอทำตนเป็นเพื่อนที่ดีนั้น ฉันทราบว่าเธอไม่เคยประทุษร้ายเพื่อน ผู้ใดทั้งต่อหน้าและก็ลับหลัง เมื่อมีเพื่อนคนใดได้รับทุกข์ร้อนมาหาเธอก็ได้พยายามช่วยเหลือปลอบใจให้คำแนะนำที่ถูกที่ควร เธอคงจะแปลกใจในการที่ฉันได้ทราบความเคลื่อนไหวของเธออยู่ตลอดทุกระยะ ทั้งที่หน้าที่การงานและนอกเวลางาน ไม่ใช่แต่เพียงฉันจะทราบความเคลื่อนไหวเฉพาะตัวเธอเท่านั้น ยังมีคนงานอื่นๆอีกหลายคนที่อยู่ในสายตาของฉัน ทั้งนอกและในเวลางาน เธอคงจะนึกตำหนิว่าฉันนี่ไร้มารยาทที่ได้กระทำตนก้าวก่ายเข้าไปยุ่งในเรื่องส่วนตัวของผู้อื่นนอกเหนือไปจากหน้าที่การงานและตำแหน่ง ถ้าเธอได้มีโอกาสมาเป็นเช่นตัวฉันที่กำลังเป็นอยู่นี้ เธอจะต้องเห็นด้วยทีเดียวว่าผู้เป็นนายจะต้องรับผิดชอบต่อผลประโยชน์ของกิจการ และคุ้มครองความเป็นอยู่ของคนงาน มิใช่แต่เพียงจำนวนคนงานภายใต้บังคับบัญชาเท่านั้น หน้าที่ของเขายังต้องโยงไปถึงครอบครัวของคนงานทุกคนด้วย ปกติคนงานแต่ละคน ที่จะนำเอาสมรรถภาพของตนมาทำงานนั้น จำต้องมีรากฐานความเป็นอยู่ดีกินดี ซึ่งมาจากครอบครัวเป็นพื้นฐาน ถ้าหากทางครอบครัวมีแต่ความอลเวงอันประกอบไปด้วยความไม่ปกติสุขแล้ว บุคคลนั้นก็จะมีกำลังใจประกอบธุรกิจการงานนั้นๆด้วยสมรรถภาพอย่างดีได้อย่างไร ที่กล่าวมานี้หวังว่าเธอคงเข้าใจดี เพราะตัวของเธอเองก็เป็นตัวอย่างอยู่แล้ว มารดาของเธอป่วยเธอก็มีจิตใจกังวลแบ่งไปวุ่นวายด้วยการป่วยการรักษา สมรรถภาพการทำงานของเธอถูกแบ่งไปแล้ว จึงจำเป็นที่ฉันจะต้องคอยสืบเสาะช่วยเหลือคนงานที่ดีของฉันไว้ เพื่อให้เขาคลายความกังวล หันมาปฏิบัติงานด้วยจิตใจอันเป็นปกติ งานการในหน้าที่ก็ปราศจากความบกพร่องดังที่กล่าวมานี้ ถ้าจะนิ่งไว้ไม่บอกเธอว่าฉันทราบความเคลื่อนไหวของเธอและคนงานอื่นๆสิ่งต่างๆก็ดูว่าจะเป็นไปโดยธรรมชาติเสียหมด แต่ฉันก็มาเล็งเห็นว่าความดีของเธอเป็นสิ่งประหลาดหาได้ยากในคนงานจำนวนมาก จึงสมควรจะได้เล่าให้ทราบไว้ เพื่อเป็นอนุสติต่อไปในภายภาคหน้า เมื่อมีโอกาสได้เป็นผู้รับผิดชอบต่อผลประโยชน์อันเนื่องด้วยบุคคลจำนวนมากอย่างที่ฉันกระทำอยู่นี้ คงจะได้นำเอาไปประพฤติปฏิบัติเป็นแนวทางต่อไป อันหนึ่งเธอคิดว่าเมื่อฉันทราบว่ามีใครดีใครเลวอยู่ในวงการที่ฉันรับผิดชอบอยู่ แล้วเหตุไรจึงไม่จัดการให้เขาออกไปเสียเพื่อหาคนประพฤติดีกว่ามาทำงาน เป็นการที่จะได้ทั้งคนดีเงินเดือนที่จ่ายก็น้อยกว่าสำหรับผู้อื่นนั้น ทำเช่นว่าก็เป็นการถูกต้องเพื่อประสิทธิภาพของกิจการ แต่ฉันเป็นพุทธมามกะ ยึดมั่นในหลักมนุษยธรรมและเมตตาธรรม เพราะคนพวกนี้มีลูกมีเมีย บางคนก็มีแม่ที่ต้องเลี้ยงดูอุปการะ ในฐานะเป็นหัวหน้าครอบครัว ความประพฤติของเขาไม่น่าจะได้รับอภัย ฉะนั้นถ้าถูกลงโทษไล่ออกความเดือดร้อนทางครอบครัวก็จะต้องเกิดขึ้นตามมาทันที อีกหลายชีวิตจะต้องรับความลำเค็ญขมขื่น ฉันไม่ปรารถนาจะให้เป็นไปด้วยการกระทำด้วยความเด็ดขาดอย่างนั้นเลย ประการแรกที่ฉันจะทำก็คือแสดงตนว่าฉันได้รู้เห็นเหตุการณ์อันเกี่ยวเนื่องกับความประพฤติของเขา และให้คำแนะนำตักเตือน เมื่อตักเตือนแล้วไม่ค่อยสืบต่อไป โดยมากเมื่อตักเตือนแล้วก็ทำให้สำนึกตัวในความผิดกลับใจได้และยิ่งรู้ว่าตนเองอยู่ในสายตาของผู้เป็นนายซึ่งคอยดูแลความเคลื่อนไหวอยู่ทุกระยะ ก็เกิดความเกรงใจ กลับตัวกลับใจเป็นคนรักลูกรักเมีย การเที่ยวเตร่สุรุ่ยสุร่าย ก็บรรเทาลงได้ เพราะได้คิดว่าถ้าต้องว่างงานก็หมายถึงความอดอยากและลำบากด้วยประการต่างๆ คนเช่นนี้ควรได้รับการให้อภัยและสรรเสริญ บุคคลอีกจำพวกหนึ่งเมื่อได้รับคำตักเตือนแล้วไม่แต่เพียงทำเฉยไม่ยอมกลับตัว กลับซ้ำตำหนินินทาเมื่ออยู่ลับหลังนายจ้าง บ่นว่าได้เรื่อง108ประการ บางคนว่าพ่อแม่ยังไม่กล้ามาว่ามาบังคับ คนอื่นดีวิเศษอย่างไรจะมีสิทธิ์มาบังคับได้ เขาหารู้ไหมว่าคำตักเตือนนั้นมีความเมตตาปรารถนาดี มีคุณค่าสูง เขาจะหวังสิ่งเหล่านี้ได้จากใคร ถ้าหากผู้ที่เป็นพ่อแม่ก็ให้ไม่ได้ หรือเมื่อให้ก็ไม่รับ ถ้าเขาไม่ติดอยู่ในอารมณ์ฝ่ายต่ำแล้วจะเห็นคุณค่าของคำเตือน ฉะนั้นเมื่อเตือนครั้งแล้วครั้งเล่า ยังไม่ได้เกิดผลดีขึ้น ฉันก็จำเป็นต้องวางใจเป็นอุเบกขา จัดการไปตามที่เห็นสมควร เพื่อเป็นการป้องกันความหายนะของส่วนรวม ก็ต้องรับกรรมที่ตนได้ทำไว้ ส่วนผู้ที่ประพฤติดีขยันทั้งนอกและก็ในเวลาทำงานเมื่อได้ประสบความลำบากบุคคลพวกนี้สมควรได้รับการอุปการะช่วยเหลือ เพราะคุณงามความดีเป็นเครื่องตอบแทน เธอเป็นผู้มีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณเอาใจใส่ดูแลมารดายามป่วยไข้ ปกครองเลี้ยงดูให้การศึกษาแก่น้องด้วยความรัก และความเมตตา ขยันต่อการงานไม่ว่าจะอยู่ต่อหน้าหรือว่าลับหลังนาย มีความสุจริตต่อหน้าที่ ฉันไม่ขึ้นเงินเดือนให้เธอทั้งที่เธอทำงานด้วยความขยันขันแข็งมาเป็น ปีๆ เธอก็ไม่ได้แสดงความน้อยใจบ่นนินทา หรือละความขยันให้น้อยลง คงทำงานด้วยความอดทนมั่นคงเช่นเดิม แม้จะมีใครชวนให้ร่วมนินทาเธอก็ไม่ยอมร่วมเช่นคนอื่นบางคน ฉันรู้ดี ฉันรู้ว่าเธอเป็นผู้มั่นอยู่ในความกตัญญูดังที่ฉันให้ความช่วยเหลือเมื่อมารดาป่วย ขณะที่เธอกำลังเป็นทหารอยู่ และการที่ไม่ขึ้นเงินเดือนก็เพราะต้องการศึกษาจิตใจของเธอว่า จะมีความรู้สึกอดทนมีจิตใจหนักแน่นเพียงไร และฉันก็ทราบอยู่ว่าทางบ้านของเธอในเวลานั้นก็ยังไม่มีความเดือดร้อนอย่างไร และเป็นการผ่อนบรรเทาความอิจฉาริษยาของผู้อื่นที่มีต่อเธอให้หมดไป หวังว่าเธอคงจำได้ที่เก็บซองธนบัตรที่ฉันทำตก เธอนำมาวางบนโต๊ะทำงาน ฉันรู้ว่าเธอไม่ได้เปิดดูว่าในนั้นมีอะไรอยู่บ้าง เธอเป็นคนดีที่ไม่ยอมทำตนให้เป็นคนสอดรู้สอดเห็นเหมือนคนอื่น เพราะฉันทำเครื่องหมายลับไว้ ถ้าใครเปิดซองออกดูฉันก็ต้องทราบได้ทันที ทั้งหมดนี้มันเป็นแผนการของฉันเหมือนกัน พฤติการของเธอเหล่านี้ทำให้ฉันมีความเอ็นดูรักใคร่เธอเหมือนลูกเหมือนหลานของฉัน เพราะฉะนั้นความดีของเธอจึงมีรางวัลเป็นการตอบแทน ดังที่ฉันได้จัดการตามที่เธอเห็นปรากฏอยู่เดี๋ยวนี้ และฉันก็มีความสบายใจหมดห่วงเมื่อทุกอย่างที่ฉันปรารถนาได้ถึงมือของเธอโดยเรียบร้อย และฉันก็เป็นสุขใจในบั้นปลายของชีวิต ฉันจะตายอย่างเป็นสุข ฉันมั่นใจว่าฉันได้ทำสิ่งที่ถูกต้องในสิ่งที่ฉันพอใจทุกอย่างแล้ว ประการสุดท้ายที่ฉันจะขอให้ในจดหมายนี้ก็คือ ขอให้เธอรักษาความดี และทำความดีไว้ให้เพิ่มพูน ความดีนั้นจะสนองตลอดไป เธอก็ยังเป็นโสดอยู่ และเธอก็มีฐานะที่จะมีครอบครัวได้แล้ว แต่ฉันเสียใจที่ไม่มีโอกาสที่จะได้ดูความเจริญของครอบครัวเธอ แต่ฉันขออวยพรให้เธอได้ประสบคู่ครองที่ถูกใจ มีคุณธรรมความดีเสมอด้วยตัวเธอ และจงมีความสุขความเจริญตลอดไป จากผู้ที่มีความรักและความหวังดีต่อเธอ ต่อจากนั้นมา 2-3 วัน ขณะที่ข้าพเจ้านั่งรับประทานอาหารเช้า เสียงวิทยุภาคเช้ากำลังออกอากาศด้วยเพลงและข่าว และก็ถึงรายการพิเศษต่างๆ ทันใดนั้นข้าพเจ้ารู้สึกเสียววูบเข้าในใจ ประหนึ่งสายฟ้าฟาดเปรี้ยงลงมา แล้วข้าพเจ้าก็มีอาการหน้ามืดล้มลงจากโต๊ะอาหาร สู่พื้น แล้วก็ปราศจากความรู้สึก มารู้สึกตัวเมื่อเห็นมารดาน้องๆมาห้อมล้อม ข้าพเจ้าไม่สนใจว่าเป็นใครบ้าง น้ำตาข้าพเจ้าไหลพร่างพรูอย่างสุดฝืน เหลือที่จะหักความโศกเศร้าเสียใจไว้ได้ นายได้จากข้าพเจ้าไปแล้วยังไม่มีวันกลับ นายผู้มีความเมตตาปราณี ให้ไม่เฉพาะเพียงแต่ข้าพเจ้า หากแต่ความกรุณาของนายนั้น ให้แก่ทุกคนที่เป็นผู้น้อย ภายใต้บังคับบัญชาที่ทำความดีให้ท่านเห็นใจ ขอวิญญาณที่เปี่ยมล้นด้วยคุณธรรมอันประเสริฐ จงสถิตณสุคติภพเถิด ข้าพเจ้าเป็นลมเพราะ ได้ยินวิทยุประกาศข่าวมรณกรรมของนายผู้มีใจอารี บัดนี้นายที่ข้าพเจ้ารักยิ่งชีวิต นายที่ข้าพเจ้าเคารพนับถือสูงสุด นายเหมือนพระที่ข้าพเจ้าเคารพบูชาด้วยใจบริสุทธิ์ นายเหมือนบิดาบังเกิดเกล้าของข้าพเจ้า บัดนี้ท่านได้จากไปยังไม่มีวันกลับคืนมาอีกแล้ว ข้าพเจ้าจะหาคนใจดีอย่างนายไม่พบอีกแล้วในชาตินี้ ข้าพเจ้าสะอื้นร้องไห้เหมือนเด็กทารกยังหมดยางอาย มารดาและน้องต่างก็พากันร้องไห้อาลัยนาย ทั้งๆที่ยังไม่เคยรู้จัก และเห็นตัวนายของข้าพเจ้ามาก่อนเลย แต่ทุกคนรู้จักความดีที่นายได้แผ่ความเมตตากรุณาให้มาเท่านั้น พอความเศร้าโศกค่อยบรรเทาลงบ้าง ข้าพเจ้าได้ตัดสินใจแล้วก็ทรุดตัวลงกราบมารดา แล้วบอกว่า ข้าพเจ้าจะขออุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา เพื่อบุญคุณอันบริสุทธิ์ที่ได้อุทิศให้แก่นาย เพราะท่านได้สิ้นบุญไปแล้ว เราไม่มีโอกาสจะตอบแทนพระคุณของท่านโดยตรงได้ ขอให้ท่านอนุโมทนา และอนุญาตให้ข้าพเจ้าได้บวชตามความประสงค์ด้วย มารดาลูบศีรษะข้าพเจ้าด้วยความรักและเอ็นดู บอกว่าท่านเห็นชอบและอนุญาตให้บวชตามความประสงค์ ขออนุโมทนาด้วยเป็นอย่างยิ่ง ท่านกล่าวว่าข้าพเจ้าคิดดีแล้วถูกแล้วที่จะตอบแทนพระคุณนายด้วยวิธีอันสูงด้วยปัญญาอย่างนี้ ความดีที่ทำนี้ไม่มีวันสูญสิ้น และท่านเองก็จะไว้ทุกข์ให้กับนายเป็นเวลา6 เดือน ความดีที่แล้วมาได้สนองได้ทันตาเห็นแล้ว ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งเถิด ข้าพเจ้าก้มลงกราบรับพรจากมารดาด้วยความตื้นตันใจเป็นอย่างยิ่ง จดหมายฉบับนั้นเป็นจดหมายที่เขียนด้วยลายมือของนายครั้งหลังสุดก่อนที่จะถึงวาระสุดท้ายของท่าน ข้าพเจ้านำเอาไปบรรจุหีบอย่างดีเก็บไว้ที่สูงสำหรับกราบไหว้สักการะบูชา แทนตัวนายของข้าพเจ้าตราบเท่าทุกวันนี้ เพราะนอกจากจะเป็นอนุสรณ์ให้ระลึกถึงนายแล้ว ยังบรรจุข้อความอันมีค่าอย่างล้นเหลือควรแก่การกำหนดจดจำสำหรับบุคคลที่เป็นนายจ้างและลูกจ้างโดยเฉพาะสำหรับตัวข้าพระเจ้าเอง จดหมายฉบับนี้ส่งคุณค่าสูงล้ำเหมือนหนึ่งมรดกชิ้นสุดท้ายที่นายมอบไว้ให้ก่อนตาย ข้าพเจ้าเห็นว่าเรื่องราวของท่านผู้นี้ ยังสาระประโยชน์ในเชิงอุทาหรณ์ เป็นเครื่องเตือนใจแก่บรรดาบุคคลผู้อยู่ในฐานะดังที่ท่านเจ้าของเรื่องได้กล่าวไว้จึงนำมาเสนอให้ท่านผู้อ่าน